ที่สุดแล้วก็เป็นไปตามคาดนะคะทำคลิปไปแล้วนะคะที่บอกว่าอาทิตย์นี้นะคะไบเดนจะถอนตัวออกจากการสมัครเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตนะคะก็เป็นไปตามคาดเป็นไปตามนั้นค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะประมาณตีหนึ่งบ้านเรานะคะก็มี breaking news เข้ามาค่ะว่าไบเดนประกาศถอนตัวนะคะจากการลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้แล้วก็หันไปสนับสนุนกามาลาแฮร์ริสนะคะก็เมื่อวานเห็นข่าวก็คงจะเป็นโอบามานะคะแต่โอบามาก็เห็นมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะคะโอบามาแนนซี่นะคะที่ช่วยกันพูดช่วยกันกล่อมไบเดนนะคะซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ออกนะคะแต่เมื่อวานเห็นข่าวว่าทางด้านของหมอออกมาแถลงอาการล่าสุดของไบเดนก็บอกว่าเขายังไอมากอยู่นะคะแล้วก็ช่วงกลางคืนก็มีข่าวออกมาว่าเขาประกาศถอนตัวนะคะโลกก็หายใจโล่งอกโล่งคอกันไปนะคะทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เองก็ไปให้สัมภาษณ์กับ CNN นะคะจริงๆแล้ว CNN ก็เป็นคนจัดดีเบตเนาะดีเบตก็เป็นต้นห้องของทั้งหมู่ทั้งมวลที่เกิดขึ้น แล้ว CNN เองเนี่ยก็เรียกร้องให้ไบเดนลาออกมาตลอดและ CNN เองเนี่ยก็อาสาจัดดีเบตนะคะแล้วก็จัดเร็วขึ้นกว่าทุกๆครั้งทุกๆปีทุกๆการเลือกตั้งก็เพื่อที่ต้องการจะชี้ช่องให้ไบเดนเนี่ย สละสิทธิ์ในที่สุดนะคะแล้วก็เป็นไปตามนั้นหมดเลยค่ะทีนี้ทรัมป์เองก็ไปให้สัมภาษณ์กับ CNN หลังจากที่ไบเดนออกมาประกาศนะคะยอมถอยแล้วนะคะทรัมป์เองก็พูดอีกก็ถูกอีกนะท่านผู้ชมเพราะว่าทุกคนจำกันได้ว่าเมื่อ4ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทุกวันนี้พอเหตุการณ์ผ่านมานะคะ น้ำลดตอก็ผุดเนาะทำอะไรไว้ออกลูกมามันก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะปลูกมะม่วงลูกออกมาก็เป็นมะม่วงปลูกมะพร้าวลูกออกมาก็เป็นมะพร้าวนะคะปลูกขนุนลูกออกมาก็เป็นขนุนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทรัมป์ก็พูดถึงกัมลาแฮร์ริสนะคะว่า เป็นลูกไก่ ที่สามารถเอาชนะได้ง่ายกว่าไบเดนอีกนะคะเพราะว่าทราบกันดีว่าเธอไม่เคยสร้างผลงานอะไรเลยน่าจะมีสักงาน2งานนะคะใน ภาคของเขา4ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ค่ะตัดภาพกลับไปที่ทางด้านของรัสเซียบ้าง ออกมามีปฏิกิริยาอะไรบ้างนะคะก็แถลงโดยโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียค่ะเธอก็บอกว่าเราลำดับความสำคัญนะคะ <laughs> นั่นก็หมายความว่ามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าการที่จะต้องมาเฝ้ารอเฝ้ามองการเลือกตั้งของสหรัฐนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของยูเครนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับรัสเซียในเวลานี้ที่จะต้องไปจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ทุ่มเทเวลาให้นะคะก็สหรัฐจะเลือกตั้งยังไงก็เรื่องของเขานะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะหลังจากนี้นะคะสิ่งที่จะบอกได้ก็คือเมื่อทรัมป์มานะคะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นรวดเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเปรียบเสมือนกับทางด้านของทีมงานนะคะ ทีมของไบเดนเนี่ย เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็เหมือนหน่วยรับทุบตึกนะคะ ที่จะมาทุบนะคะ มีหน้าที่ทุบนะคะ เหมือนเราที่จะปลูกสร้างบ้านใหม่แทนหลังเก่าใช่ไหมคะ ส่วนทรัมป์เนี่ยเขาก็เป็นหน่วยก่อสร้างนะคะ ที่จะมาสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาให้กับสหรัฐนะคะ ไบเดนเองเขาก็เหมือนเป็นหน่วยทุบตึก ทุบอันเก่าก่อนนะคะ แล้วก็ทรัมป์เองมาก็เพื่อที่จะมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้สหรัฐนะคะ กลับมายิ่งใหญ่อย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่า ปะผุหรือว่าไม่ใช่มีแต่ตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นดูตัวเลขที่สวยงามของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ผลงานของไบเดนท้ายที่สุดเป็นยังไงเห็นกันแล้วนะคะ ตัวเลขที่สวยงามในบ้านเรือนของสหรัฐ บ้านเมืองของสหรัฐ อย่างที่เห็นนะคะ ตัวเลขของจีนไม่ได้สวยงามเลยค่ะ ไม่มีอะไรดีเลยค่ะ แต่ดูที่บ้านเมืองความเจริญของจีนนะคะว่าเป็นยังไง จีนเองก็ปิดสมัยการประชุมไปเรียบร้อย เน้นการพึ่งพาตนเองนะคะ แล้วก็เน้นถึงการเดินหน้า วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆนะคะ แล้วก็พูดในติ่งนี้เลยละกันว่าจีนเองกับรัสเซียเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบของ Windows แต่อย่างใดนะคะ ของ Microsoft แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเขาก็ใช้เทคโนโลยีในบ้านของเขาเองค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ อยากให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดในเวลานี้ค่ะ เพราะว่ามันมาถึงช่วงเลี้ยวหักศอกแล้วนะคะ ที่จะเอื้อให้กับทางด้านของกลุ่มขั้วโลกใหม่เนี่ยได้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ก็เป็นผลประโยชน์แบบวินๆนะคะ ทรัมป์เองก็จะมารับสหรัฐกลับไปดูแลบ้านตัวเองไปซ่อมบ้านนะคะ ส่วนจีนรัสเซียเขาก็เดินหน้าระเบียบโลกใหม่ กลุ่มขั้วโลกใหม่ของเขา เพราะฉะนั้นมีแต่ได้กับได้ค่ะ วินวินค่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะ ทีนี้ขอเพิ่มเติมในส่วนของปฏิกิริยาทั่วโลกก่อนนะคะ เอาเป็นพรรคเดโมแครตก่อน ที่เขาตัดสินใจนะคะ ขั้นสุดท้ายว่าไบเดนจะต้องถอนตัวก็เป็นเพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องรักษาคะแนนเสียงนะคะในสภาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะในเวลานี้ เพราะว่าทรัมป์เนี่ยกวาดล้างท่อไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาสูงสภาล่างแล้วก็ศาลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดโมแครตทำได้ในเวลานี้ก็คือขอเก้าอี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพื่อที่จะโหวตผ่านกฎหมายต่างๆในอนาคตนั่นเองนะคะ เพื่อการ อยู่ต่อไปของพรรคเดโมแครตนั่นเองค่ะ ส่วนปฏิกิริยาทั่วโลกนะคะ ก็มีทั้งในสหรัฐเองแล้วก็ ที่อื่นๆนะคะ ก็มีประเทศต่างๆที่เคยได้รับการสนับสนุนจากไบเดนอย่างเช่นในตะวันออกกลางนะคะ ก็ออกมาขอบคุณไบเดนค่ะ ที่เคยให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ลูกชายของจอร์จ โซรอสก็ออกมาให้เงินสนับสนุนแฮร์ริสต่อค่ะ อีลอน มัสก์เองนะคะ ก็ออกมาโพสต์ด้วยนะคะ อีลอน มัสก์เองก็ออกมาโพสต์ก็บอกว่าเป็นไปตามคาดนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะตามทรัมป์ไปแล้วนะคะ ส่วนทางด้านของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ไปกับทรัมป์นะคะ แต่ว่า ทางด้านของจอร์จโซรอสเนี่ยก็จะมาทางเดโมแครตนะคะโอบามา ยกย่องว่านี่แหละคือการกระทำของผู้รักชาติที่แท้จริงนะคะ ยอมเสียสละส่วนตัวนะคะ ไม่ไหวก็คือไม่ฝืนนะคะ แล้วก็ทำเพื่อพรรคเพื่อชาติก็เป็นคำกล่าวของโอบามานะคะ จริงๆแล้วโอบามาก็เป็นบุคคลสำคัญมากๆเลยค่ะ ต่อการตัดสินใจของเขานะคะ